สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของป้านาทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ คุณธนาค่ะ น่ารักที่สุดเลย ส่งมา หลายครั้งแล้วค่ะ คุณธนาส่งมาให้ป้านาถหลายครั้งแล้วจะส่งอยู่เรื่อยๆบ่อยๆนะคะ ครั้งละไม่เยอะค่ะ ครั้ง ครั้งละไม่เยอะค่ะ ส่งน้อยๆ ส่งนานๆค่ะนะคะ คุณธนา โอเค นี่ก็ เอฟ ซี ป้านาถนานแล้วค่ะ น่าจะมีเท่านี้มั้งคะ แล้วก็มีจดหมาย ใต้นี้ไม่น่ามี โอเค ไม่มีนะคะ มีจดหมาย แล้วก็มีห่อนี้นะคะ ในกล่องนี้คือจะเป็นบับเบิ้ลเฉยๆ ขอ ขอไปหน้า ขออนุญาตแอบอ่านจดหมายก่อนนะคะ ค่ะ คุณธนา จาก ช้างม่อยเชียงใหม่เจ้าค่ะนะคะ มาจาก มาจากเชียงใหม่นะคะ ค่ะ เหรียญที่ส่งมามี มี สิบบาทสี่หนึ่ง สามเหรียญ สี่สอง สี่เหรียญ สามสี่หกเหรียญนะคะ สองบาทห้าศูนย์ห้าหนึ่งเนี่ยค่ะ คือ ถ้าบางท่านถามป้านาถว่ารับไหม เฉพาะสองบาทอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ สีขาวรับเท่าไหร่ป้านาถจะบอกไปเลยว่าไม่รับป้านาถจะปฏิเสธค่ะ เพราะว่า ถ้าเหรียญ ประมาณนั้นนะคะ อย่างเดียวป้านาถไม่รับ อันนี้คือเขามีสี่หนึ่ง สี่สอง สามสี่เหรียญหลักไงคะ เขามีเหรียญหลักแล้วเหรียญ ย่อยเหรียญรอง ก็ส่งรวมมาได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเหรียญหลักเขามีไม่เยอะใช่ไหมคะ เขาจะไม่คุ้มค่าส่งค่ะ ก็เอ่อเหรียญเนี่ยค่ะ เหรียญสองบาทห้าศูนย์ห้าหนึ่งก็รวมมาได้นะคะ จะได้คุ้มค่าส่ง อันนี้เหรียญหลักเขาจะมีอยู่เพียง สิบสามเหรียญค่ะ สามสี่หก สิบสามเหรียญนะคะ มาชมกันค่ะ กะจะไม่ให้ป้านาแกะเลยใช่ไหมคะ คุณอะไรนะ คุณต้อมเหรอ คุณต้อม จะไม่ให้ป้านาแกะเลยใช่ไหม โอ้โห เหรียญเขาล้างมาสวยเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เหรียญ เหรียญสวยมากค่ะ โอ้โห เห็นไหมคะ สี่หนึ่ง เหรียญผ่านใช้นะคะ แต่ก็ทำความสะอาดมาแล้วค่ะ สวยนะคะ สิบบาทปีสี่หนึ่ง ทั้งหมดมีมาสามเหรียญนะคะ สามสี่ สามสี่ ค่ะ สี่หนึ่ง โอ้ สี่หนึ่ง เขาทำความสะอาดไว้สวยมากค่ะ สิบบาทปีสี่หนึ่ง สิบบาทปีสามสี่ ค่ะ สี่สองกับสามสี่เนี่ยค่ะเขาส่งมาแต่เหรียญหลักน่ารักที่สุดเลยค่ะเพราะเขาคงเบื่อป้านาถบ่นเลยค่ะป้านาถจะบ่น <laughs> ป้านาถจะบ่นเยอะมากป้านาถจะบ่นว่าเมื่อก่อนป้านาถจะรับเหรียญ ปีอื่นๆรวมมาใช่ไหมคะเสร็จแล้ว แล้วปีอื่นๆนะคะก็ขายไม่ออกค่ะก็มาจมอยู่กับป้านาถนี่เต็มหมดเลยเดี๋ยวป้านาถสงสัยจะต้องไป ลากไปแลกกรมละ แลกคืนกรมค่ะซื้อมาสิบสองบาท ก็ตอนนี้ก็คือคงพอแค่นี้ค่ะเก็บไว้แค่นี้แหละ นะคะ ขายไม่ได้ก็เอาไว้แค่นี้จะใช้เงินเมื่อไหร่เดี๋ยว เอารถเข็นลากไปคืนกรมค่ะ เนี่ยค่ะ เหรียญที่พี่ป้านาถประกาศรับซื้อนะคะ เหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งนะคะรับซื้อที่หนึ่งร้อยบาทสิบบาทปีสองห้าสี่สองรับซื้อที่สามสิบบาทสิบบาทปีสองห้าสามสี่รับซื้อที่ สามสิบบาทขั้นตอนการส่งขายนะคะขอให้ท่านนะคะแอดไลน์แอดไลน์เบอร์นี้นะคะศูนย์ หก สอง หก สอง เจ็ด สอง ห้า ห้า ห้าเนี่ยค่ะป้านาพยายามช่องทางติดต่อป้านาพยายามแบบให้เห็นชัดเจนนะคะเพราะหลายท่านจะจะจะถามเยอะมากว่าติดต่อได้อย่างไร เนี่ยค่ะติดต่อทางไลน์นะคะอย่าโทร เพราะโทรมาจะไม่มีคนรับค่ะเพราะป้านาถนะคะเหตุผลที่ไม่รับเพราะป้านาถทำงานคนเดียวค่ะ ถ้าป้านาถเลือกรับโทรศัพท์ด้วย ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วค่ะจะทำอะไรอยู่มีโทรศัพท์มาก็ต้องหยุดก่อนอย่างทำคลิปอยู่อย่างเงี้ยโทรศัพท์เข้าป้านาถก็ต้องหยุดทำคลิป มารับโทรศัพท์แล้วมันก็ต้องมาเริ่มต้นกันใหม่อีกอะไรเงี้ยซึ่งมัน มันลำบากสำหรับป้านาถเลยค่ะเพราะป้านาถก็ไม่ได้เก่งเรื่อง ไอทีเรื่อง คอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยค่ะป้านาถก็ทำไปตามภาษาที่ป้านาถทำได้นะคะ ง่ายๆเลยที่ป้านาถทำอย่างเช่นทำคลิปอย่างเงี้ยป้านาถก็ เอาเหรียญมาเรียงมาวางแกะกล่องแล้วก็ มีเหรียญอะไรยังไงก็พูดไปตามที่เหรียญที่มีเนี่ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะเหรียญที่มีแล้วก็รับซื้ออะไรยังไงก็พูดไปตามนั้นเลย ไม่มีการตัดต่อไม่มีการทำ เอฟฟงเอฟเฟกอะไรเพราะทำไม่เป็นค่ะนะคะสาเหตุที่ไม่ทำอะไรเลยเพราะทำอะไรไม่เป็นค่ะคือ เอากล้องมาตั้งเนี่ยค่ะเอาโทรศัพท์มาตั้งแกะกล่องแล้วก็ถ่ายเลยนะคะถ่ายแล้วก็คุยไปพูดไปนะคะคือต้องการจะสื่ออะไรจะคุยอะไรก็คือพูดออกมาเลยนะคะอย่างอย่างบอกว่ารับซื้ออย่างนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะรับ รับซื้อ สี่หนึ่ง เท่านี้ สี่สอง สี่สามสี่ นะคะ ช่องทางการติดต่อทางไลน์อย่างนี้นะคะ ท่านส่งไลน์นะคะ แอดไลน์แล้วก็ส่ง เหรียญมาให้ป้านาถดูทางไลน์นะคะป้านาถดูแล้วตีราคากันตกลงราคากันแล้วนะคะ ตกลงกันได้ป้านาถส่งที่อยู่ให้ท่านนะคะ แต่ป้านาถต้องเห็นเหรียญก่อนนะคะ หลายท่านเลย ส่งไลน์มาบอกขอที่อยู่ป้านาถบอกต้องขอดูเหรียญก่อน คือยังไม่รู้ว่าจะส่งอะไรเลยอะนะคะ แล้วจะเอาที่อยู่ไปแล้วเกิดส่งมาแล้วที่ไม่ไม่ได้รับ เดี๋ยวมันมีปัญหากันทีหลังใช่ไหมคะ ป้องกันไว้ก่อนเลย ขอดูเหรียญก่อน เผื่อเป็นเหรียญที่ไม่รับ ก็จะได้บอกเขาไปเลยว่าไม่รับ เขาจะได้ไม่ไม่ไม่ต้องมาหวัง ถูกไหมคะ เพราะป้านาถไม่ชอบทำให้คนอื่นผิดหวังค่ะ ถ้าไม่รับป้านาถก็จะบอกไปเลยว่าไม่รับนะคะ ท่านจะได้ไม่ต้องมาหวังอะไรมากมายกับป้านาถนะคะ จะได้ไม่ต้องผิดหวังใช่ไหมคะ ถ้ารับป้านาถก็จะส่งที่อยู่ให้ ท่านส่งของมาถึงป้านาถแบบนี้ป้านาถเช็คตามนี้เลยนะคะ เช็คเสร็จป้านาถโอนตังให้นะคะ เช็คแล้วถูกต้องตามที่ป้านาถรับนะคะ อย่างเงี้ยอย่างของคุณคุณธนาเนี่ยนะคะป้านาถรับเสร็จแล้วเดี๋ยวป้านาถก็จะโอนตังให้ค่ะ แต่คุณธนาน่ะเข้าใจกันแล้วเพราะเขาส่งมาหลายครั้ง แล้วตอนแรกก็ช่วงแรกๆก็ไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่เหมือนกันค่ะ แต่ตอนนี้คือ ส่งมาบ่อยแล้วค่ะ แทบจะไม่ต้องพูดอะไรมากมายเลยก็จะเป็นอะไรที่เข้าใจกันแล้วค่ะ นะคะ ตามนี้นะคะ สำหรับ ท่านที่ต้องการที่จะส่งเหรียญมาขายป้านาถนะคะ แอดไลน์นะคะ เพิ่มเพื่อนในไลน์ ส่งเหรียญให้ป้านาถดู ป้านาถดูแล้ว ตกลงราคากันเรียบร้อยป้านาถส่งที่อยู่ให้ แล้วท่านส่งเหรียญมาถึงป้านาถป้านาถเช็คของครบถูกต้องป้านาถโอนตังทันทีนะคะ เข้าใจกันนะคะ ตามนี้นะคะ ถ้าโทรมาไม่ได้รับ เพราะถ้าโทรแล้วก็ไม่จบค่ะ โทรยังไงก็ไม่มีทางจบ ค่ะ จะเสียเวลาเฉยๆเลย เสียเวลาทั้งคุณแล้วก็เสียเวลาทั้งป้านาถนะคะ ค่ะ ถ้าโทรเนี่ยคุณก็จะถามว่าใช่ป้านาถไหมป้านาถที่รับซื้อเหรียญใช่ไหมอ่าท่านก็จะถามแค่เพียงแค่นี้ ซึ่งประโยชน์อะไรก็ไม่ได้อะไรเลย ท่านท่านทักไลน์มาท่านก็ถามแบบนี้ได้ แล้วเดี๋ยวป้านาถว่างป้านาถก็เข้าไปตอบในไลน์ค่ะ แล้วท่านก็ยังจะ มีไลน์ป้านาถแล้วท่านก็ส่ง ส่งเหรียญมาให้ป้านาถดูป้านาถก็ส่งที่อยู่ให้ทางไลน์ค่ะ คือจบในไลน์ค่ะ แต่โทรศัพท์นี่ ยังไงก็ไม่มีการจบค่ะ นะคะ เข้าใจนะคะ เราเราเรามาประหยัดเวลากันนะคะ เราช่วงนี้ทำงานเราต้องแข่งกับเวลาใช่ไหมคะค่ะ เราตัดช่องทางการโทรศัพท์ ช่องเราก็ตัดเวลาตรงนี้ออกไป เราไม่ต้องมาเสียเวลากับตรงนั้นใช่ไหมคะ ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะป้านาถขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้านาถขอบพระคุณคุณธนาที่ไว้วางใจส่งเหรียญมาให้ป้านาถเป็นประจำเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ